ขึ้นใส่เก่า นอบน้อมบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู
ถาสาธุสาธุเงินไหลนองทองไหลมาเจ้าค่ะเก็บเอาไว้เป็นเงินขวัญถุงนะเจ้าค่ะเอาให้เขาหนึ่งใบด้วยนะเจ้าค่ะสาธุสาธุ
ปโยตังวิปโย
เรียนเชิญเลยนะครับท่านที่แต่งชุด
ปโยตัง
สีกากีนะครับผมสีสีกากีนะครับ
สปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญา
แจ้งย้ำนะครับทางลงให้วันที่ทางทิศตะวันตกนะครับ
อริยปัญ
เพราะว่าทางในส่วนเจ้าหน้าที่ก็จะมีของ
ปัจจโยอวิคตปัจจโย